เผยโฉมการ์ดสุดหรูระดับ ssr นะครับ เป็น esuka rare เฉพาะในชุดของ วี อี บี สิบ นี้เท่านั้นนะครับ ก็สนใจก็สั่งซื้อได้ในเว็บ vgcardshop dot com กันได้เลย จะมีเป็นชุด เจ็ด ใบนะครับ เป็นเฉพาะพิเศษของทีม esuka เท่านั้นนะ กับความสามารถดังนี้เลยนะครับ กับอิซาเบลนะครับ ถ้าคู่แข่งเป็นเกรดสามจะได้รับความสามารถ สอง อย่างเลยนะครับ อย่างแรกคือถ้าโม่กองเนอะเจอ normal unit จะได้บวก power หมื่นห้าพัน ถ้าเจอ trigger unit เอาใบที่ทิ้งขึ้นมือได้ Leopold นะครับที่เคยออกมาแล้วในชุด ศูนย์สี่ นะครับ ถ้าเกิดมีเกรดสามใน soul จะได้เกิด สอง ครั้งนะ ถ้าเกิดโม่ได้ normal unit ก็จะได้ call ได้ สอง ใบนะครับ โม่ได้ trigger unit ได้บวก หมื่นห้าพัน บวกคี มาทิลด้านะครับลงสนามทิ้งกองนะครับ ถ้าโม่ได้ normal unit นะครับ คู่แข่งจะต้อง call การ์ดมากัน สอง ใบนะ ถ้าได้ trigger จะได้ critical บวกหนึ่ง โบโนคิลัสไทเกอร์นะครับนะเมื่อตีนะครับนะโม่กองตัวเองนะครับ ถ้าได้ normal unit ได้จั่วหนึ่งใบ ถ้าได้ trigger unit คู่แข่งเลือก retire เลือก retire คู่แข่ง หนึ่ง ใบ แล้วก็ power แถวหน้า สาม ใบ บวก power ตัวละ ห้าพัน เซซิลนะครับ เมื่อลงสนามนะครับ โม่ตัวเองนะ ถ้าได้ normal unit นะครับ จะได้ charge soul หนึ่ง และได้บวก power ห้าพัน ถ้าได้ trigger นะครับ ได้จั่วสองทิ้งสอง โมโนคิลัสนะโมโนคิลัสไทเกอร์นะครับ ความสามารถเมื่อตีหรือเมื่อ boost นะครับ ถ้าโม่ได้ normal unit ห้าม call พิทักษ์ ถ้าได้ trigger unit จะ call ได้เพียง trigger นะครับนะก็จะต้องถ้าเกิดได้ทั้งสองอย่างเนี่ย ก็จะ call ได้เพียงแค่ trigger ที่ไม่ใช่พิทักษ์เท่านั้นนะครับ แล้วก็รอ พี จี นะครับ ทั้งหมด เจ็ด ใบนี้นะก็ในชุดนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ในเว็บ vgcardshop dot com ได้เลยนะ แอดมินจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ